ก็สงสัยอยู่ว่าใครจะร้องได้ขนาดนี้พยายามจะลุ้นกันอยู่เดากันอยู่ว่าใคร พอมองปุ๊บอ๋อเราว่าในสตูนี้เราว่าพี่ตั๊กเนี่ยแก่สุดแล้วนะไม่ใช่ครับ มีคนที่เป็นอาวุโสกว่าพี่ตั๊กอีกนี่คนที่อยู่ในนี้ครับครับผม
เก็บปากไว้แตกสิ้นปีดีกว่า แต่ก่อนอื่นที่ดิฉันจะคอมเมนต์เนี่ยนะคะดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ชายของดิฉันนิดนึง ฟอร์ดถ้าผมวันที่สะใจหนูมากๆเลยเวอร์ชั่นนี้มันต้องอย่างนี้เซ่ <laughs> ชอบมากเลย ทำเพลงของพี่เสกโลโซออกมาในเป็นแบบสไตล์ลาตินนะคะคุณหนึ่งจักรวาลก็เต็มตัวลาตายได้
นี่เราไม่ได้ลำเอียงเลยใช่ไหม
คือดิฉันเนี่ยรักโปรดิวเซอร์ทุกคนเท่ากันค่ะไม่มีการลำเอียงเลยเนาะพี่หนึ่ง <laughs> ชอบมากๆ